ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดสดธนบุรีนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกินะครับ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกี คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์เชฟนานา จงเลอเจษดาวงศ์เชฟประจวบนิรังสรรค์3 2 1เปิดแผ่นป้ายคาลามารีปลาหมึกชุบแป้งทอดผัดผงกะหรี่ หอยทอด Fish and Chips Let's go
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 ของเรานะฮะ คุณกีโกะได้รับโจทย์เป็น Fish and Chip ตอนนี้ก็ไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ
ซื้อปลาดอลลี่แช่แข็งค่ะ เป็นเมนู Fish and Chip ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูแป้งสำหรับที่ชุบปลาแล้วก็ทอดค่ะ มาซื้อแป้งทอดรสกระเทียมสำหรับหมักทอดค่ะ
หลังจากที่คุณกีโกะซื้อของเรียบร้อยนะครับ ก็จัดการทอดมันฝรั่งก่อนเลยครับ หลังจากทอดมันฝรั่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จัดการเทแป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกินะครับ ใส่ลงในชามแรกเตรียมไว้เป็นส่วนผสมแป้งแบบแห้งนะครับ และชามที่ 2 ก็นำแป้งมาผสมกับน้ำเย็นให้เข้ากัน ตามสัดส่วนที่ระบุอยู่ที่หลังซองนะครับ หลังจากนั้นก็นำเนื้อปลาดอลลี่แช่แข็งที่ละลายเตรียมไว้ มาคลุกกับแป้งแบบแห้ง แล้วนำไปชุบกับแป้งที่ผสมน้ำอีกครั้ง ก่อนนำมาคลุกกับแป้งแบบแห้งนะครับ และนำลงทอดในกระทะ ทอดจนสุกเหลืองสีทองน่ารับประทานเลยครับ จากนั้นก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน และตอนนี้คุณกิโกะก็เริ่มจัดเนื้อปลาดอลลี่ทอดกรอบและมันฝรั่งลงในจานเสิร์ฟแล้วล่ะครับ รับประทานคู่กับมายองเนส และตกแต่งด้วยเลมอนผ่าซีกเอาละครับ เมนู Fish and Chip ของคุณกิโกะตอนนี้น่ารับประทานมาก ๆ เลย พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
Fish and Chips
ค่ะเมนู Fish and Chip วันนี้นะคะ ใช้ตัวผงแป้งทอดรสกระเทียมเพื่อเพิ่มรสชาติ
ครับ
มีความกรอบนอกนุ่มในนั่นเองค่ะ
โอเค
ก็เป็นเมนูคลาสสิกนะครับที่ดูเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามีความอร่อยจากแป้งปรุงรสที่เลือกใช้มาด้วย ก็
โอเค
อร่อยลงตัวครับ
อื
นะครับ ก็ตามแบบฉบับของแป้งโกกิ
ม อ่า
นะในส่วนตัวแป้งที่เราทอดตัวนี้มันก็ลงตัว เพราะว่ามันไม่หนากินปลาแล้วก็มีแป้งน้อยๆเนี่ยที่ให้มันกรอบแล้วติดเข้าไปในปากของเรา
ครับ อืม
อร่อยครับ
เราชอบความปรุงรสของแป้งข้างนอกที่แบบมีการปรุงรสมาแล้ว มันทำให้ตัว fish and chips อะกินง่ายยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม อันนี้โอเคมากพอดีมาก
ครับ ขอเสียงปรบมือดังเลย
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก 2 ท่านนะครับ กับ 2 โจทย์เมนูจากโกกิ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าเมนูไหนจะอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้าเงินรางวัลไปได้ ติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ